เดี๋ยวก็เพี้ยนเอา
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ อ่ะวันนี้ก็มาพลอยแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่สอง นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็มาแสดงความดีใจ กับผู้โชคดีนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ ของ ปู่เหมือนนะครับ แม่ตะเคียนทองเมืองลาวนะครับ ปูเพิ่นก็ให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับได้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ นี่ก็อยู่ตรงวัดป่านะครับ โอ้เก็บเพชรบ่ครับ หาเก็บเพชรนะ สวัสดีทั้งสิบสี่ท่านนะครับ มาแสดงความดีใจกับปู่เหมือนนะครับ ปู่เหมือนคนฟันแม่นนะครับ สวัสดีคุณพรทิพย์นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับ
ครับ
ครับ ปูสวัสดีครับปู
สวัสดีครับ
โอ้ยปูกับฟันแม่นแม่นนะครับ ตรงเป๊ะเนาะปูเนาะศูนย์ห้า อ่ะ เอฟ ซี นะครับตะกอนนะครับ
เอฟซี ได้บ่ล่ะได้หลายบ่
จังว่าเพิ่นก็บ่ได้คอมเมนต์มาครับปู มีผู้โชคดีกับปูอยู่บ่เนาะครับเนาะคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ปู่เหมือนเพิ่นว่าแม่ตะเคียนมาอยู่นำนะครับแม่ตะเคียนเมืองลาวเนาะปูเนาะ
เอาสัตว์มาได้ลูก
ครับ นี่ครับให้เห็นหน้า ชัดๆปูตะกอนปูเพิ่นบวชนะครับตอนนี้ซื้อค้าเนาะปูเนาะ
ถึกแล้ว
ครับ เป็นฆราวาสนะครับ
ดึงมาเลยดึงมาเลยดึงมาเลย มีผู้ถือมีผู้โชคดีนะบ่เนาะ
ถามกันนะปู
มีผู้โชคดีนะบ่
ครับ ผู้ใดโชคดีกับปูแน่นะครับ
ผู้โชคดีก็ เอาน้ำมาให้กินแน่ <laughs> ยังก็บ่ได้กินเนาะ
<laughs> ครับ
เออ มาเฮาไผ่เหี่ยว
เพื่อนเก็บเพชรครับ
โอ้ครับใส่
ครับ
ลูกหลานเนี่ย คนบ่เต็มบ่ได้ดอก คนบ่เต็มวัด
หมดหมดก็ขึ้นหลายนะปูเนาะ
โอ้ยหมดตัวจะมาบ่เห็นหงจะมาบ่ได้ปัดเลยนะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวกวาด อันนี้ให้ปูไป หมดขึ้นปู ฝนตกหมดแล้วก็มานะปูเนาะ
เออตาเขาบ่เห็นหงเด้อลูกหลานเอ้ย อ่า
อายุเท่าไหร่ล่ะปู่
แปดสิบสี่ปี
แปดสิบสี่ปีเนาะครับเนาะ
เออปีใหม่ก็แปดสิบห้า
ครับ สายตาพอดีเนาะปู่
สายตาบ่ดีใกล้แล้วใกล้เขาสิเรียกกลับขึ้นไปแล้ว
เพิ่นมาเอิ้นง่ายๆดอก ปูมีบุญ
เออ
อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกหลานนะปู
มีคนถือบ่ศูนย์ห้า
ครับ เอฟซีก็มาตามหลายๆสวัสดีคุณทุเรียนด้วยนะครับ
เออบัตร เออบัตรที่แห่งแม่นคัก บัตรที่แห่งคัก
บ่ได้จ้าเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นบ่โชคดีนำปูเอางวดใหม่เนาะครับเนาะ
อ่า
เอาอย่าเพิ่งเสียใจเด้อผู้ใดยังไม่โชคกับปูนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
อ่า
เอางวดหน้าก็แก้ตัวใหม่เนาะปูเนาะ
อ่า
บาดหมดสบายให้ปู
นี่บ่ได้มาปัดออกไปปัดฟาดออกไป
ฮะ เดี๋ยวผมจะปัดให้
ฟาดออกไปได้ไรมันพอพอบ่เห็นหุงเนาะ
ครับ ครับ
ทั้งทางมาจ่อตัว
อย่าปูเดี๋ยวผม
เอาลงหัน สันเขากินเขาได้เอาลงหัน
ครับ
ลงหันซ้ำได้กินเขากับกันซุปหน่อไม้บางหัน
แต่เมนูซุปหน่อไม้บ่มื้อนี้
อ่า
โอ้ย
อาหารเจ
<laughs> มันจังว่าติดฟันอาหารเจ
อาหารเจ
<laughs>
อ่า
อย่าเพิ่งเสียใจเด้อครับเด้อผู้ใดยังบ่มีโชคกับปูนะครับงวดหน้าก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะปูเนาะ สวัสดีทั้งห้าสิบสามท่านนะครับที่มาดูในไลฟ์สดนะครับ
อ่า บ่มีผู้ใดจะค้นบ่
บอกผมก็บ่โชคดีปู
โอ้คักโพดไว้มาบอก
ผม ครับ สิได้สิได้ปูผมก็สิเอางวดหน้าพุ่นน่ะปู งวดนี้ยังบ่มีโชคเนาะปูเนาะ ปูเพิ่นก็ฟันแม่นฟันแม่นนะครับกระแสมาตั้งพี่นะปะ
เจ๊ตังบ่
พี่มาไกลๆพี่
สวัสดีค่ะ
ไผ
หนูประแสงค่ะปู
เออเก็บเห็ด อันอัน เอาแต่มานี่มันบ่
ครับ
จ้า
อันบ่ได้เอาไปบอกว่างานวางศูนย์ห้าห้าศูนย์
หนูบ่ได้มาน้ำหมูปูมีแต่เจตังเพิ่นมา
บัดที่นี้ เลขกันก็บอกเขาไปเลขแล้วอันเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ้ปูเมื่อคืนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเท่าใดก็คือหกเจ็ดบ่
โอ้ เมื่อวานนี่
วางสิละอันโอ้ยบ่ได้ซื้ออัน บอกเขาอยู่เขาว่าเขาบ่ได้ซื้อหนึ่งเจ็ดเด้อ
ออกหนึ่งเจ็ดอยู่ค่ะ
คือ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งน่ะหนูหนูจำบ่ค่ายได้อะค่ะว่าเป็นตัวใด
อันอัน มันขึ้นก้อนนั่นมันบอกอันมันบอกหนึ่งสี่มั้งหนึ่งสี่กับหนึ่งเจ็ด
ค่ะ
แล้วบอกมัน
โอ้
ไผก่อน
ป้าแสงพารวย
แสงพารวย
เคยมาจากเทือบ่
ยังจ้า
บ่เคยมาหาปู
นักปั่นไม้ปูเจ๊ตังปั่นไม้
ข่าวจากเทือ อืมอ๋อ
<laughs> ปั่นแอดมิน ปั่นแอดมินไว้ย่านบ่มีหมู่
ออกไปบ่นองวดนี่
ฮะเอา เอฟ ซี เพิ่นสาวกระถือกเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็จักซื้อบ่ซื้อแล้วอันนี้เด็
ออกไปบ่นองวดบอกไปบ่นอ
นี่นะเพิ่นเว้าอยู่นี่เด้ใส่ล่ะ สวัสดีค่ะ ตามต่อกสันบ่ได้จ้า
อ่ะ อ่ะ
เสียดายหลายครับแอดเพิ่นว่า
ครับ
อ่ะอ่านคอมเมนต์ให้เพิ่นแหน่ให้ปู่ฟัง
แล้วก็
อ่ะ
นำแหน่
เอากันนะ
สวัสดีคุณบุญส่งนะครับ สวัสดีคุณทุเรียนนะครับ สวัสดีคุณ
อ่านคอมเมนต์ให้ปู่ฟังแหน่เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นได้ซื้อเพิ่นบ่ได้ซื้อ
อ่ะ
คุณปริยชัดนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะครับเด้อสวัสดีคุณบุญส่งอีกครั้งนะครับ
อ่ะ
ขอให้โชคดีนะครับเด้อผู้ใดยังไม่โชคในงวดนี้นะครับงวดหน้าขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ สวัสดีคุณณภานะครับ เสียดายครับคุณคุณบุญทรงบอกว่าเสียดายครับอ่ะแก่ตัวใหม่นะครับเด้ออย่าเพิ่งท้อแท้นะครับชีวิตต้องเดินต่อไปนะครับ
ค่ะ
บางคน
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะครับเอางวดนี้บ่โชคดีงวดหน้าก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ
คล้ายๆกับว่าไอ้
เขามุนอยู่บางกอกเนาะ
แมน
คนบอกอยู่กาฬสินธุ์
ค่ะ
แม่นค่ะปู
เฮ้ย มันสิแม่นทุกงวดทุกงวดมันก็โอ้คักบาดที่นี่อันเขาเอาป่ามาให้
เนี่ยฝันใหม่บ่ค่ะปู่
ฟันเมื่อคืนนี่
ฝันแล้ว
โอ้ค่ะ
ฟันละ
โอ
ค่ะ
้
ว่าสิบ่ออกไปนี่เดี๋ยวพ่อว่าสิบ่ออกไปอันนี้
ฝัน เป็นยังอ่ะ
อันบ่ถูกแล้ว
ปูคือเล่นโตเนาะบานนี่
เออ
เลขออกงวดเดียว
เออเขาจะมาเอาหาปูเนาะเขาจะมาหาเที่ยวเดียว
<laughs> เอฟเอฟ
ค่ะ
ซี ก็สรุปเท่านั้นแล้ว
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังปู่เพิ่นจะเล่าความฝันเนี่ยฟังนะครับ
เออ เออ เออ
นี่นะเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ
ยังบ่ได้ซื้อจ้างวดนี้ละจ้าคุณตา
คุณพี่บุญส่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
เออเออ
ขออนุญาตนั่งคัตมาเด้อปู
เอาเอาจังเลยอันอันเมื่อคืนนี่
ครับ
เพิ่งเห็นจ้าปู
ค่ะ
สวัสดีครับ ปู่ตัวนี้งวดไหน ที่ผ่านมา
อ่า ไผนี่พ่อ
บ่ได้เพิ่นว่าคุณสุนทุนทรผู้
อันเอฟ ซี ค่ะปู
อ่า
เอฟ ซี เพิ่นเว้าสดๆเดี๋ยวนี้
เอฟซี จ้ะ
อ่าอ่าอ่า
คุยกับปู่สดๆเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมันบอกน้ำปูอยู่บ่
นี่แล้วเพิ่นไล่สดนี่
ตี
ค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นเบิ่งซื่อๆ
เอาปลามาให้เมื่อคืนนี่เอาใส่หวิงมา
ค่ะ
เอาฟังฟังบัดนี้
เอาใส่หวิงมามีแต่ปลาดุก
ค่ะ
บาดที่นี่ปูก็ได้มาหับเอาน้ำเขาหับเอาน้ำเขาเราเขาดังไฟขึ้นกองบักใหญ่ เราปลาไปใส่ไฟ
ค่ะ
วิ่งบ่ใหม่
อืม
อืม
ปลาตายเบิด
ค่ะ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เออศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบ่ปู่
อ่ะ
ปลาเป็นแปดตายเป็นศูนย์
ค่ะ
อ่ะ
ปลาเจ็ดปลาแปด
อ่ะ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดบ่ค่ะ
อ่ะศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
เอาปากกามาเด้อ เอฟ ซี แอดมิน
จากมันไผเอามาให้น่ะบ่จักหน้าหลายก็มีแต่ผู้ชาย
อ๋อจ้ะ
ฝัน อันนี้ฝันต่องวดนะคะเอฟซี
มี แต่ปลาดุก มีแต่ปลาดุก
ฝันต่องวดบ่ปู
ฝันต่อกันพันตั้งแต่ก็ได้ยังเสียคือจันจันกระโดนโดนพวกนี้ล่ะอันผู้ให้ไปศูนย์ห้านั่น
ค่ะ
อืมจ้ะ
ตั้งที่มือคืนที่แรกจังสิล่ะ
ค่ะ
เออ
แม่น
บัด
ปูเพิ่นให้
ฝันต่องวดเด้อค่ะ เอฟ ซี
อันฝันตองหอดเลย
ค่ะ
มาที่กระโพนะฮันมือกับมือดี
ค่ะ
มือจะกำมือคืนนี่
เมื่อคืนนี่
ไอ้
มื้อนี้ศีลมื้อนี้วันศีลเนาะ
แรมบ่
หลังเที่ยง
ค่ะปู่
เออวัน
คืนก็เป็นวันพระพอดีแล้วเนาะ
มือเกตเกตเออ มือดีเออดีครับ
ค่ะ
ฝันนี่บ่แม่นสิฝันเอาโลดเด้มันเอาแต่มือมันดีเด้
ซ้ำซ้ำฝันวันพระได้อันนี้
ค่ะ
เออฝันวันพระวันวันโอ้สันปลาตะปานั่นบ่ตายเด้แต่ใช้วิ่งมาบัวเอาดังไฟดังไฟอันนี้ต้มให้ปูเพิ่นว่า
เพิ่นขนปลามาฝากเนาะ
อ๋อ
อืมจ้ะ
ดังไฟต้มให้ปูปิ้งให้ปูซั่นดังไฟขึ้นดับเอามาให้ปูปูก็โยกเอาวิ่งไปตั้งใส่รถทางใส่ไฟนั่นวิ่งบ่ใหม่มีแต่ปลาใหม่เอาเทออกเอาวิ่งมาไว้คือเขา
ครับ
อ๋อค่ะ
คือวิ่งบ่ใหม่ไฟ
ถ้าฝันแบบนี้มักจะแม่นบ่ปู่
เราจังแม่นบ่แม่นนะมันเป็นจังซี่เคยบอกเคยฝันจังซี่เออ
ครับเป็นความฝันเนาะครับเนาะ อ่ะสวัสดี
ในความฝัน
ครับ คุณพี่สมเกียรตินะครับ ปู่อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอ อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์นะครับ
สถานการณ์
บ่อน
อำเภอใหม่สหัสขันธ์นะครับ
เจ้าเห็นไหม
ตอนนี้นะครับ
อืม
แต่สมมติว่าปู่เพิ่นกลับบ้านเพิ่นก็จะไปอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะปู่
โทรศัพท์
มันสินำเพิ่นไปคือเก่าเลยติ
ครับ <laughs> ตามปู่ให้เก่าละครับ
น้ำพอ น้ำพอไปคือเก่าเลยติ
ครับ
ไปอยู่ไสก็ไปตามแล้วเลขมันเข้าเนาะ
อยู่ผู้เดียวเด้อลูกหลานเอ้ยลูกหลานกายากยาก
ครับ
ให้ เอฟ ซี ได้นั่นแน่บางคนก็เบิ่งเพิ่นบ่ได้ซื้อปูบางบางคนเพิ่นก็เพิ่ง
อ่ะ อ่ะ
นี่เด้อค่ะตัวเลขค่ะ
เห็น
เอฟซี
จังซี่แหมค่ะ
เขาจะมาเอาน้ำปูเนาะเขาจะมาเอาว่าแม่นบอก
แม่นเพิ่งได้งวด
ค่ะ
งวดแรก
นี้เนาะ งวดแรกพอดีมือปูมาเนาะค่ะ
อ่ะ เออเมื่อนั้นก็มาบอกเขาอันเรียกล้านั่นมันออกมันออกหกหกแปดนั่น
ค่ะ
อันปูก็ไปให้เขาซื้อให้ก็ได้อันอันเขาอันเท่าไหร่ละสามบาท
โอ้ได้หลายเติบอยู่ตอนนี้
มันขึ้นกับไม่ไปซื้อก็ได้เจนหนึ่งน้อยไม่ได้ครับ
อันนี้สำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องวันที่ สิบหก
อ่า
สิงหาคมนะคะ งวดที่ผ่านมาเข้า ศูนย์ห้า นะคะ
อืม
ไปกลับกับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกแปด ปูให้มาสามหาง แปดศูนย์แปด แปดเจ็ดแปด สองแปดเจ็ด สองตัว แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด และ ศูนย์แปด นะคะพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องนะคะ
สำหรับตัวเลขแนวทางของปู่เหมือนนะครับ ถูกมาจากงวดติดกับปู่สิบแม่นบอกครับ
อ่า
ถือจังหวัดกับปู
ที่ปู่บอกว่าสิบ
แนวทางอันนั้นมันมันถือเรียกแล้ว
อ๋อถือได้กล้ามาสิบงวดติด
โอ้เลขเล่านี่สิบงวดติด
เออ
อันนี้เอาไปเสี่ยงเล่าก็ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าท่านได้หอดมือเนาะปู
เออ อันเออได้คือกัน เออ
เอาไปตามเล่าก่อนวันจันทร์ก็ได้
เสียงเล่าก็ได้
นะคะ อ่ะสุกๆมันมันๆสุขุสุขคนค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณสรินีเหรอครับโอ้เป็นภาษาอังกฤษถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยครับเด้อคุณ
อ่า
สรินีนะครับ
ไปใช้ค่ะบ่ อืมนี่ก็ได้ เตือน ผีอันแม่ตะเคียนบ่คะปู
อัน เป็นเป็นพี่สาวมา
ฮะ
เป็นพี่สาวใหญ่มา
อ๋อ
อ๋อค่ะ
พี่สาวใหญ่มามาอันมาหาแบบ
เพิ่นหมดไปแต่ดนแมันบ่
บ่ทันเบิดเรายังอยู่เดียวดิ
เอา
เอ้า
เก้าสิบสองปี
โอ้
เอ้าบ่ปู่เพิ่นคือมาได้
ตอนนั้น
เอื้อยใหญ่เพิ่นฝันนั่น
โอ
อ๋อ
้
ฝันว่าเพิ่นมาหา
จ้า
ก็เลยตีเลข
เออไขอันมันเป็นเอื้อยเป็นเอื้อยน้องเขาจะกับเบิ่งในตำรามันมีอัน
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
ก็เลยเขาศูนย์หาหาศูนย์
อ่า เอออันนี้ก็มีแต่เบิ่งในตำราคือกันก็มี ศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
จ้า
บัดนี้งวดนี้ก็คือศูนย์เจ็ดศูนย์แปดปู่ให้วงกลมตัวใดคะงวดนี้
อ่า บ่ให้จักตัว
เอาเอาเบิดได้ติ
เอาเบิดเด้อโดด
เอาคือว่าเอาเบิดก็ใช่
กันผาดเนาะปูเนาะ
เออบ่ให้อันนั่น
ครับไม่ให้คาทิม
บ่ให้เจาะจง
ครับ
เอาเลยผู้ใดดวงดีก็
งวดนี้ผู้ใดก็มาหาปู่
งวดนี้เป็นผู้ชายมา
ค่ะ ผู้ชายมาหา
ผู้ชายมาหกคน
ผีผู้ชายมาหกคนปู่อ่ะ
เอาป่ามาให้ใส่หวิงมา มีแต่ปลาดุก
อืม ค่ะ
มาโยนหวิงทั้งหวิงทั้งป่าใส่ไฟหวิงบ่ใหม่จะงึดบ่
ครับ
ปางตายแล้วว่ะ
เออ